สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ วันนี้วันพุธที่หนึ่งพฤษภาคม และขอบคุณพระเจ้าที่เราจะมาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระคำพระเจ้านะคะ เวลาที่คริสตจักรมีการเฉลิมฉลองวันสำคัญสำคัญของคริสตจักรนะคะ ก็จะมีภารกิจหรือแม้แต่กิจกรรมต่างๆ ส่วนใหญ่เราก็จะสนับสนุนสินค้า อุปโภคบริโภค หรือแม้แต่ของขายของกินจากพี่น้องคริสตจักรของเรา เพราะว่าเราต้องการที่จะฉวยโอกาสอวยพรธุรกิจการงานของพี่น้องของเราด้วยนะคะ ขณะที่พี่น้องเหล่านั้นซาบซึ้งใจในสิ่งที่เราได้ทำ เพราะเขาก็จะยินดีถวาย เพื่อจะมีส่วนร่วมในสิ่งที่พวกเขามีเพื่ออวยพรคริสตจักรกลับมาด้วยเช่นกัน นี่คือจิตใจของการเป็นผู้ที่รักในการถวาย พี่น้องบางคนยินดีถวายสิ่งที่พวกเขามีเพิ่มขึ้นร่วมที่จะทำภารกิจกับพระเจ้าของเรา ในพระคัมภีร์ก็ได้เป็น ได้ได้บันทึก ชื่อของชายคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าโอนัน ชายคนนี้นั้นเมื่อได้ยินว่าดาวิดเนี่ยต้องการสร้างแท่นบูชาถวายแด่พระเจ้าที่ลานนวดข้าวของเขานะคะ เขาก็ยินดีที่จะถวายที่ดินผืนนั้นโดยการมอบให้ฟรีๆเลยนะคะ รวมไปถึงสิ่งต่างๆที่เขาปรารถนาจะถวายเพิ่มเติมให้แด่พระเจ้าด้วยนะ พระคำของพระเจ้าในวันนี้อยู่ในหนึ่งพงศาวดารบทที่ยี่สิบเอ็ด สิบแปดถึงสิบเจ็ด หนึ่งพงศาวดารบทที่ยี่สิบเอ็ด สิบแปดถึงสิบเจ็ด ซึ่งมีใจความว่า แล้วทูตของพระเจ้าได้บัญชาให้กาดทูลดาวิดว่าให้ดาวิดขึ้นไปสร้างแท่นบูชาถวายแด่พระเจ้าที่ลานนวดข้าวของโอนันคนเยบูส ดาวิดจึงเสด็จขึ้นไปตามคำของกาด ซึ่งท่านได้กราบทูลในนามของพระเจ้า ฝ่ายโอนันกำลังนวดข้าวสาลีอยู่ ท่านหันมาเห็นทูตสวรรค์ บุตรชายสี่คนของท่านที่อยู่กับท่านก็ซ่อนตัวเสีย เมื่อดาวิดเสด็จมายังโอนัน โอนันมองเห็นดาวิด และออกไปจากลานนวดข้าว ถวายบังคมดาวิดด้วยซบหน้าลงถึงดิน และดาวิดตรัสกับโอนันว่า จงให้ที่ลานนวดข้าวแก่เราเถิด เพื่อเราจะสร้างแท่นบูชาถวายแด่พระเจ้าบนนั้น จงให้แก่เราตามราคาเต็ม เพื่อว่าภัยพิบัตินั้นจะได้ระงับเสียจากประชาชน แล้วโอนันกราบทูลดาวิดว่า ขอทรงรับไปเถิดพะยะค่ะ และขอพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทกระทำสิ่งที่พระองค์ทรงเห็นชอบเถิด นี่พะยะค่ะ ข้าพระบาทขอถวายโคสำหรับเครื่องเผาบูชา และถวายเลื่อนนวดข้าวให้เป็นฟืน แล้วข้าวสาลีเป็นธัญบูชา ข้าพระบาทขอถวายหมด แต่กษัตริย์ดาวิดตรัสกับโอนันว่าหาไม่ได้ แต่เราจะซื้อเอาตามราคาเต็ม เราจะไม่เอาของเจ้าถวายพระเจ้า หรือถวายสิ่งที่เราไม่ได้เสียค่าเป็นเครื่องถวายเผาบูชา ดาวิดจึงทรงชำระให้โอนันเป็นทองคำน้ำหนักหกร้อยเชเขล เพื่อที่นั้น ดาวิดก็ทรงสร้างแท่นบูชาถวายแด่พระเจ้าที่นั่น และทรงถวายเครื่องเผาบูชา และเครื่องสารติบูชา และกราบทูลออกพระนามพระเยโฮวาห์ และพระเจ้าทรงตอบพระองค์ด้วยไฟจากสวรรค์บนแท่นเครื่องเผาบูชา และพระเจ้าก็ทรงบัญชาทูตสวรรค์ และท่านก็เอาดาบใส่ฝักเสีย เรื่องราวก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่จะมาถึงตอนที่เราอ่านนะ ดาวิดก็ได้ทำผิดต่อพระเจ้า ที่ท่านภูมิใจในความสำเร็จของท่าน จากจำนวนประชากรอิสราเอลที่ชักดาบนะคะ ก็คือกองทัพของพระองค์ทั้งในแผ่นดินยูดาห์และแผ่นดินอิสราเอล นะ ท่านให้นับจำนวนคนเหล่านั้น เพื่อจะดูว่ากองทัพของท่านยิ่งใหญ่ขนาดไหน นะ ท่านภูมิใจในสิ่งนั้นที่พระเจ้าทรงมอบให้กับท่าน นั่นคือความมั่นคง กำลังทหารเป็นความมั่นคงของประเทศที่อยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ในเวลานั้นนะคะ การกระทำของดาวิดแม้แต่โยอาบซึ่งเป็นแม่ทัพของพระองค์ก็ไม่เห็นด้วย และโยอาบก็ได้เตือนดาวิดว่าการกระทำแบบนี้นะ จะนำกรรมชั่วมาสู่อิสราเอล เพราะว่าคำบัญชาของดาวิดนั้นเป็นที่น่าเกลียดแก่โยอาบ และที่สำคัญก็คือพระเจ้าก็ไม่ทรงพอพระทัย และก็ได้ลงโทษอิสราเอลจริงๆ ดาวิดสำนึกผิดนะคะ แต่ก็ต้องได้รับผลจากความบาปความผิดที่ท่านได้ทำต่อพระเจ้า และพระเจ้านั้นก็ตีสอนท่าน ส่งผลไปถึงประชากรของท่านก็ได้รับผลกระทบจากการตีสอนของพระเจ้าด้วย พระเจ้าให้เกิดโรคระบาดขึ้นในอิสราเอล และอิสราเอลก็ล้มตายไปถึง เจ็ดหมื่น คน และนี่ยังไม่พอ พระเจ้าส่งทูตผู้ทำลายออกไปนะคะ แล้วแต่เมื่อทูตของพระองค์ลงมือที่จะทำลายประชากรของพระองค์นั้น พระเจ้าก็ได้เห็นค่ะ พระเจ้าทรงเห็นการกลับใจของดาวิดและพวกผู้ใหญ่ เพราะว่าพวกเขานั้นได้สวมผ้ากระสอบแล้วก็ซบหน้าลงถึงดิน พระเจ้าจึงทรงกลับพระทัยที่จะไม่ให้เหตุการณ์ร้ายนั้นที่กำลังจะปะทุนั้นรุนแรงมากขึ้นนะคะ ดาวิดถึงกับขอพระเจ้าลงโทษเขาและพงศ์พันธุ์ของเขาแทนที่จะลงโทษประชากรของพระองค์ เพราะว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำที่ทำผิดของเขา ไม่เกี่ยวอะไรกับประชากรของพระองค์เลยนะคะ ดังนั้นขออย่าให้โรคร้ายนั้นอยู่เหนือประชากรของพระองค์เลย แต่อยู่เหนือตัวเขาแล้วก็พงศ์พันธุ์ของเขาเถิดนะคะ นี่เป็นการขอร้องขอการอภัยโทษจาก จากดาวิดไปถึงพระเจ้า และนี่คือจิตใจของที่ผู้ที่สำนึก แล้วก็กลับตัวกลับใจจริงๆและและยอมรับความผิดของตนจริงๆนะคะ กาญจนาเชื่อว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าพอใจเช่นกัน จากนั้นก็มาถึงจุดที่เราอ่าน เพราะว่าทูตของพระเจ้านั้นก็ได้บัญชาผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งที่ชื่อว่ากาดนะคะ สั่งกาดบอกว่าให้ไปบอกดาวิดนะ ให้สร้างแท่นบูชาถวายแด่พระเจ้าที่ลานนวดข้าวของโอนันคนเยบูสเนี่ย แม้โอนันนะคะจะถวายสถานที่หรือว่าที่ดินนั้นฟรีๆ ต่อดาวิด แต่ดาวิดก็ไม่รับนะคะ เพราะท่านถือว่าท่านได้ทำผิดทำบาปต่อพระเจ้า ท่านต้องจ่ายค่าต้องเสียค่านั้นนะคะ เพื่อจะสำนึกว่าท่านได้ทำบาป และต้องต้องการที่จะสำนึกว่าท่านได้ กลับตัวแล้วจริงๆ ดาวิดจึงไม่ยอมเอาของที่โดโอนันนั้นถวายมาถวายแด่พระเจ้าแทน หรือแม้แต่ดาวิดก็จะไม่ถวายสิ่งที่เขาไม่ได้เสียค่าเป็นเครื่องเผาบูชาแด่พระเจ้าเด็ดขาด ด้วยความตั้งใจนี้นะที่ถูกต้องในสายพระเนตรพระเจ้า ดาวิดจึงจ่ายจ่ายราคานะคะเป็นทองคำหนักถึงหกร้อยเชเคล เพื่อสถานที่นั้นก็กลายเป็นของพระองค์นะคะเพราะว่าพระองค์นั้นได้จ่ายค่าเพื่อจะซื้อที่ดินนั้นมาถวายแด่พระเจ้าโดยการสร้างสถานที่เป็นที่ถวายเครื่องบูชาเป็นที่ถวายเครื่องสารติบูชาเพื่อจะนำการคืนดีมาสู่พระเจ้า แล้วท่านก็ได้ออกนะคะออกพระนามของพระเจ้านมัสการแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้า และพระเจ้าได้ตอบคำอธิษฐานโดยการส่งไฟจากสวรรค์บนแท่นเครื่องเผาบูชานั้นนะคะ แสดงถึงการยอมรับเครื่องบูชานั้นและเป็นสิ่งที่สิ่งที่ดาวิดได้ทำนั้นเป็นการ แสดงของพระเจ้าบอกว่าพระเจ้านั้นได้พอใจของถวายของดาวิดแล้วพระเจ้าได้พอใจเครื่องถวายบูชา แห่งการ การสารภาพบาปนั้นแล้วนะพระเจ้า ให้สารติบูสารตินะคะหรือว่าการคืนดีนั้นก่อเกิดแล้ว และที่สำคัญพระเจ้าก็ส่ง ให้ทูตสวรรค์และบอกออกคำสั่งบอกว่า หยุดการทำลายนั้นซะทูตนั้นก็เอาดาบนะแห่งการทำลายและก็ดาบแห่งแห่งการลงโทษ ของการทำให้มีโรคระบาดเนี่ยก็เก็บใส่ฝักเสียนะคะ การลงโทษโดยโรคระบาดนั้นก็หยุดอยู่ตรงนั้นนะคะ การเป็นผู้นำที่นำ นะนำนำทั้งทางกายภาพทางด้านจิตวิญญาณล้วนมีความสำคัญและมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นนะคะเราไม่สามารถที่จะตัดออกจากกันได้เลย ผู้นำจะต้องระมัด ระมัดระวังระวังระวัยจิตใจและความคิดของท่านอยู่เสมอ ต้องถ่อมตัวถ่อมใจและสำนึกว่าความสำเร็จของท่านไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของท่าน ทรัพยากรบุคลากรนะลูกน้องหรือแม้แต่ลูกๆที่พระเจ้าทรงมอบให้ธุรกิจการงานสุขภาพที่แข็งแรงการนำคนมาเชื่อพระเจ้ามากนะคะนี่คือความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นความสำเร็จจาก การสนับสนุนและการช่วยเหลือและการอวยพรจากพระเจ้า เราต้องสำนึกอย่างเป็น ประจำ สิ่งที่ จะช่วยเราระวังระไวได้ก็คือให้เราที่จะระลึกถึงความดีของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ ระวังที่จะไม่ขโมยเกียรติของพระเจ้าจากความสำเร็จนั้นๆของเราโดยการยกย่องพระนามของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ และอีกอย่างก็คือการใส่ใจ ใส่ใจที่จะใช้สิ่งเหล่านั้นความสำเร็จของเราทรัพย์สินของเราสุขภาพของเรามาถวายแด่พระเจ้าโดยการปฏิบัติพระองค์โดยฉวยโอกาส โดยฉวยโอกาสมาปฏิบัติพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเรา และให้เราไวต่อการเตือนจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยท่าทีของเราด้วยความคิดของเราถ้ามันเริ่มที่จะไม่ถูกต้องแล้วนะพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเตือนเราขอให้เราไวต่อการเตือนนั้นแล้วก็รีบกลับใจ แม้แต่การที่เราไวต่อการเตือนสติของผู้คนรอบๆตัวเรานะคะเหมือนที่ดาวิดสำนึกว่าการทำการกระทำของเขานั้นโง่เขลาเหลือเกินเขาควรที่จะเชื่อในคำเตือนของโยอาบนะคะแต่เนื่องจากเขาไม่เชื่อนะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยตัวของเขานั้นโง่เขลานัก นะคะนี่คือสิ่งที่ดาวิดสารภาพกับเรา ขอให้เรานั้นไวต่อการสำนึกผิดบาปสารภาพบาปแล้วก็ไม่กลับไปทำอีกนะคะเหมือนที่ดาวิดและผู้ใหญ่ที่เป็นผู้นำของประชากรอิสราเอลเนี่ยพวกเขาเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้นะคะพวกเขาสำนึกโดยการใส่ถุงผ้ากระสอบแล้วก็ก้มหน้าของพวกเขาลงต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า นะคะพวกเขาได้รักประชากรของพระเจ้าจริงๆคริสตจักรต้องการคนอย่างโอนันด้วยนะพี่น้องที่ยินดีถวายด้วยใจกว้างขวางแด่พระเจ้าเป็นอย่างมาก และข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องเราส่วนใหญ่ก็มีจิตใจอย่างนั้นเหมือนกับโอนันเลยนะคะ แม้ดาวิดจะไม่รับของฟรีของถวายจากโอนันก็จริงแต่โอนันก็ยังคงสามารถที่จะถวายแด่พระเจ้าในความตั้งใจของพวกเขาของเขาและครอบครัวของเขาได้ต่อไปนะ ครอบครัวของข้าพเจ้าก็ เราเราก็มีงบประมาณที่กลับไปเยี่ยมแม่อเล็กซ์ที่ปีนังนะคะ ค่าเดินทางค่าใช้จ่ายของเราบางส่วนก็ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวใหญ่ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ชายไม่ว่าจะเป็นน้านา ซึ่งมันเพียงพอต่อสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องใช้ แม้แต่การที่เราพาแม่อเล็กซ์ไปเที่ยวที่เกาะลังกาวีนะ ซึ่งแม่อายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดแล้วเนี่ยท่านก็ไม่เคยเดินทางไปเกาะนี้เลยนะคะเราก็ได้มีโอกาสได้พาท่านไป น้องสาวอเล็กก็ได้ช่วยออกค่าใช้จ่ายบางส่วนร่วมด้วยนะคะทำให้เราไม่ได้มีภาระหนักมากขนาดนั้น นี่ล้วนเป็นความใจดีความใจกว้างจากสมาชิกครอบครัวของเราที่คอยช่วยเหลือและก็สนับสนุนเราอย่างสม่ำเสมอ นี่คือล้วนเป็นพระคุณของพระเจ้าทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆและขอบคุณพี่น้องที่คิดถึงพวกเราในคำอธิษฐานด้วยนะคะ บางคนก็ทักมาหานะคะบอกว่าคิดถึง เมื่อไหร่จะกลับไทยนะคะก็ทำให้กาญจนาอบ อดที่จะอมยิ้มไม่ได้เลยนะคะนี่คือความน่ารักของพี่น้องที่มีต่อครอบครัวเรา ขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่คือ เราซาบซึ้งใจจริงๆเรามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันเนาะ พระเจ้าที่รักขอบคุณพระเจ้าสำหรับ เราเห็นถึงการ ไม่ระวังระวัย การทำผิดของดาวิดหรือแม้แต่ผู้ใหญ่บางคน ที่เขาละเลยที่จะใส่ใจต่อการตักเตือน ของพี่น้องรอบข้าง ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดอภัยในความผิดบาปนั้น และผ่านทางการกลับตัวกลับใจได้ทำให้เห็นถึงพระเมตตาคุณของพระเจ้าอย่าง อย่างน่ารัก ที่ทำให้ประชากรของพระองค์นั้นไม่ได้ตายมากขึ้น ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดช่วยเหลือในฐานะที่เราเป็นผู้นำครอบครัวผู้นำคริสตจักร ผู้นำลูกน้องของเราให้เราที่จะระวังระวัยใส่ใจแล้วก็ไม่โอ้อวดให้เราที่จะสำนึกพระคุณของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ ใช้ของประทานที่พระเจ้าทรงมอบกับเราความสำเร็จนั้นในการ ปฏิบัติพระเจ้าต่อไปโดยการยกย่องพระนามของพระองค์ และขอพระเจ้าที่ทรงโปรดให้พี่น้องได้รับการอวยพรจากพระเจ้าขณะที่พวกเขามีจิตใจมีจิตใจ ที่ใจดีแล้วก็ใจกว้างขวางถวายทุกอย่างที่พวกเขามีถวาย ด้วยความยินดีต่อพระองค์ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดระลึกถึงพวกเขาด้วย และขอการอำนวยพระพรมาถึงพวกเขาอย่างมากมายเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน